สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่ตุ๊กเมียฝรั่งขี้นกบ่ายแม่ตุ๊กนะคะ พาทุกท่านมาเข้าป่ามะม่วง มะม่วงอันนี้เป็นมะม่วง ทั้งในในในไร่ก็จะมีมะม่วงฟ้ารั่น แล้วก็ เรียกว่าอะไรโชคแล้วก็น้ำดอกไม้สีทองแล้วก็เบอร์สี่น้ำดอกไม้เบอร์สี่นะคะ เดี๋ยวจะพามาดูสวนค่ะซึ่งได้เก็บไปแล้วนะคะเก็บไปแล้วบ้างแล้วก็ยังมีหลงเหลืออยู่ที่ต้นด้วยค่ะเดี๋ยวกลับให้ดูนะคะ ไปดูเลยค่ะเพื่อนๆค่ะแล้วไปดูวิธีการเก็บของคุณแม่ด้วยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวแม่ตุ๊กก็เอาอันนี้เอากับแป๊บหนึ่ง ไปเลยค่ะ อันนี้เป็นเบอร์สี่ มะม่วงเบอร์สี่น้ำดอกไม้เบอร์สี่นะ หวานค่ะหวานค่ะนะคะ สวนก็จะมีมะม่วงสามอย่าง สามหรือสี่อย่างนะแม่ สี่อย่าง ก็เป็นฟ้ารั่นแล้วก็โชคแล้วก็เบอร์สี่แล้วก็ เออเบอร์สี่นี่ น้ำดอกไม้เบอร์สี่นะเนื้อเขาจะออกเขียวๆนวลๆแต่ว่าสีทองเนื้อเขาจะออกเหลืองๆนะคะ รสชาติก็แตกแตกต่างกันเพราะว่าสีทองเขาจะอมเปรี้ยวอมหวานเนาะแต่ถ้าเบอร์สี่นี่หวานเลยค่ะ เนาะ นี่ค่ะ ยังเก็บอีกเยอะหลายรุ่นมันไหลอะค่ะมันไหลมันไหลรุ่นเลยแล้วก็ยังมีลูกเล็กๆที่แม่ต้องตามห่อด้วยค่ะประมาณนู่นนี้โอ้จุงค่ะ นี่ขี้เหร่มากอันนี้ก็ต้องเด็ดทิ้งไปเลยนี่ประมาณอย่างนี้ค่ะอันนี้เป็นเบอร์สี่นะคะ โหอากาศร้อนมากเลยค่ะ โทรศัพท์ก็จะพอจะดับไปนะ พามาเที่ยวสวนมะม่วงนะคะอันนี้แม่กองไว้แล้วนะแม่เก็บไว้แล้วเป็นน้ำดอกไม้เบอร์สี่เดี๋ยวมาเปิดดูกัน น้ำดอกไม้เบอร์สี่นะคะหลังจากที่ห่อผิวว่าเป็นไง นี่ค่ะ แม่ เบอร์สี่ไม่สีสวยจังเลยอะนะคะน้ำดอกไม้เบอร์สี่ค่ะ ไปกัน เดี๋ยวเราจะมาวัดที่เพราะว่าแม่ตุ๊กอาจจะเอาที่ไปปลูกมะยงชิดนะคะ ส่วนมะม่วงอะราคาไม่ค่อยดีพอดี อ่าเราคิดว่าเราจะมีสวนมะม่วงแล้วก็ทำหลายๆอย่างนะคะ นะคะน้ำดอกไม้เบอร์สี่อันเนี้ย ไม่ค่อยติดด้วยฝั่งฝั่งที่แม่ตุ๊กซื้อนะดินที่แม่ตุ๊กซื้ออะ ส่วนมากจะเป็นมะม่วงพันธุ์อื่นมากกว่า นี่ นะคะ นี่ นะคะ ยังต้องเก็บอีกหลายรุ่น นู่นแหละหลังสงกรานต์ก็จะมี ยายยายดึงออกมา มันต้องสอย เอาไม้ยาวๆมาสอย เหลืออีกกี่ต้นยาย ที่ต้องสอย สองแถวสองแถวต้นใหญ่นะคะ เอาดูยาย ยายหานะคะเพราะว่ามันมันไม่ได้รุ่นเดียวกันหมดนะคะ แต่ละถุงมันมีจะมีเบอร์หมายถึงว่าแต่ละรุ่นมันจะมีสีแต่ละสีนะคะอันนี้คือรุ่นเดียวกันนี่ก็อีกรุ่นหนึ่งนี่ก็อีกรุ่นหนึ่งเก็บ รุ่นละสีนะคะไหนห่อก่อนก็เป็นอีกสีหนึ่งเนาะ มาดูลูกนี้สิลูกนี้ไม่ได้ห่อ เจ้า สุกไหม บางบางอันก็สุกขาต้นเลยนะคะ นู่นแม่สอย นี่ อันนี้เอาขึ้นห้างนะคะจะว่าจะไปห้างเซ็นทรัล อืมเข้าเซ็นทรัลค่ะ มีสวนมาดูนี่ฟ้ารั่นฟ้ารั่นฟ้ารั่น ฟ้ารั่นก็ยังเหลืออีกรุ่นหนึ่งค่ะคงสงสัยจะเป็นหลังสงกรานต์แน่เลยค่ะ นะคะเพราะว่า เขาเพิ่งอ่อนอยู่ยังไม่ยังไม่เข้าแกนเลยยังไม่เข้าเม็ดเลยค่ะ ยังไม่เข้าเม็ดแต่ว่าเก็บไปรุ่นหนึ่งแล้วนะคะ มาดูมาดูใกล้ๆมาดูผลใกล้ๆ ผลก็จะเขียวๆฟ้ารั่นนะนะคะผลเขียวๆนวลๆยังอ่อนอยู่ค่ะอ่อนเยอะเลย นะคะ แล้วว่ามีอีกหลายรุ่นด้วยรุ่นเล็กๆก็มีนี่สวยเนาะ สาม สามลูกเลยค่ะ นะคะ รุ่นนี้ติดกัน นี่ อันนี้ก็เป็นนก เป็นนกค่ะ แต่ติดดกๆนี่ส่วนมากจะเป็นนกนะคะ มาดูโชคอ่าโชค โชคนี่ติดเป็นพวงจริงๆเลยนะคะ นี่ เป็นพุ่มเป็นพวง นะคะ นี่สุกแล้วก็มีค่ะ อันนี้ก็ต้องที่ของแม่ตุ๊กนี่แหละนี่โชคเนี่ยเราก็จะเอามันออกซะ ขายเป็น ไอ้นี่ไปเราจะมาปลูกเสริมแถวนี้อะค่ะเรียกว่าอะไรต้นมันนะคะนะ ต้นมะยงชิด เนาะ ปลูกเสริมไป ที่ของแม่ตุ๊กน่าจะนุ่นค่ะมันมี เอ๊ะตรงไหนต้องถามยาย ถึงตรงนู้นหรือเปล่า เนาะ อืม จริงๆแล้วมันมีโชคโชคอยู่นะ นะคะ มะม่วง โอเคค่ะทุกคนค่ะวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูมะม่วงเดี๋ยวไปดูในกองที่แม่เก็บนะคะว่าลูกมันใหญ่ขนาดไหนแล้วก็เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะคะทุกคนไปดูตรงรังมะม่วงที่น้องเก็บแล้วก็คัดคัดแยกต่างหากเดี๋ยวไปคัดที่บ้านอีกรอบหนึ่งก็คือคัดออกจากถุงอะค่ะนะคะไปดูตรงที่เขาแกะออกจากถุงด้วยนะคะ อันนี้นะคะ นี่น่าจะเป็นน้ำดอกไม้สีทองค่ะ น้าสีนี่เป็นสีทองเลยค่ะ ตรงนี้นะคะที่ที่เป็นรอยดำๆเนี่ยเนื่องมาจากไอ้ ดอกเขาแล้วก็มาจากเพี้ยไฟค่ะเพี้ยไฟลงนะคะแต่ว่าถามว่าคุณภาพเป็นยังไงคุณภาพ ความอร่อยเต็มร้อยค่ะแล้วก็ นี่ค่ะนะคะเราก็จะใส่ถุงป้องกันแมลงอีกอีกอย่างหนึ่งแล้วก็ป้องกันสารเคมีเวลาเราฉีดพ่นรุ่นต่อไปนะคะนะคะส่วนลูกไหนไม่ได้ห่อนี่ก็คือจะห่อรุ่นถัดๆไปเนาะนะคะ รับรองได้ว่าจะไม่มีสารตกค้างไปถึงผู้บริโภคอย่างแน่นอนเพราะเราห่อและใส่ใจผู้บริโภคของที่ขึ้นห้างแต่ละอย่างเนี่ยเขาจะควบคุมนะคะควบคุมสารเคมีอย่างแน่นอนค่ะนะคะขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพาทุกท่านเดินเข้ามาในสวนมะม่วงนะคะสวนมะม่วงนี้มีความยาวทั้งหมดสามร้อย สิบห้าเมตรความกว้างอยู่ที่ยี่สิบแปดเมตรนะคะ นะคะ รวมๆทั้งหมดก็ ตีซะห้าไร่นะคะรวมกับสระน้ำด้วยนะคะ นี่ค่ะ นะคะ นี่ มันก็จะเป็นสวนมะม่วงทั้งหมดนะคะ นะคะมีทั้งหมดห้าแถวนะก็จะมี มะม่วงมะม่วงเขาเรียกว่าอะไร ฟารันแล้วก็โชนันแล้วก็น้ำดอกไม้นะคะ นี่ค่ะต้นโตแล้วนะคะ นะคะต้นโตมากเลยนะคะ สมบูรณ์มากต้นนะคะ นะเป็นสวนมะม่วงความ ลักษณะพื้นที่ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ นี่ค่ะ นะคะโอ้มีมะม่วงโชคให้กินด้วย นี่ค่ะ สุกแล้วค่ะนะคะ นี่ นะคะ พื้นที่ป่ามะม่วงนะคะ ก็จะมีมะม่วง นี่ด้วยเขาเรียกว่าอะไร นี่ ฟารัน <laughs> ฟารันค่ะนะคะ พื้นที่นี้ก่อนอันนี้ไม่รู้ว่าเอ่ยที่จะขายออกไปนะ อืม ใจจริงก็ไม่อยากขายหรอกค่ะเพราะแม่ตุ๊กอยากปลูกมะปรางมะยมชิดดูก่อนนะคะแม่ตุ๊กอาจจะปลูกมะยมชิดไปด้วยค่ะก็ห้าแถวนะคะจะปลูกทั้งหมดห้าแถว นะคะเพราะว่าการปลูกมะม่วงเนี่ยมันก็ต้อง ใช้เวลาในการห่อการดูแลนะคะส่วนส่วนมะยมชิดเนี่ย เราทำแต่ว่าเราไม่ต้องมานั่งห่อไงคะ นะคะ อืมมันก็จะง่ายกว่า เนาะ นะคะ นี่ นี่แม่ก็มาเก็บมะม่วงนะคะ นะคะมะม่วงก็นี่เลย ต้นโตแล้วนะคะมะม่วง นะคะ สมบูรณ์ค่ะมะม่วงนะคะ นี่ อยากปลูกถ้าปลูกมะปรางแม่ตุ๊กก็คงจะปลูกสับหว่าง มันสับหว่างจากต้นมะม่วงนะคะ อืม สับหว่างอยู่ต้นมะม่วงแม่ตุ๊กไม่รู้ว่าใช้ กี่ต้นนะแต่ต้องไปคำนวณดูก่อน นะคะคำนวณดูก่อนว่าทั้งหมดมันกี่ต้น ที่ต้องใช้นะคะ อืม นี่ค่ะ มะม่วงที่เก็บมาเป็นมะม่วงเบอร์สี่นะคะก็คือน้ำดอกไม้เบอร์สี่ นู่นไปถึงถนนนู่นค่ะมีมีคลองมีสระน้ำด้วยนะคะไปถึงข้างล่างนู้นค่ะ อันเนี้ยแม่ตุ๊กอยากจะลงมะปรางนะคะลงมะปรางหมดเลย ทั้งเอาก็คือเราจะปลูกสับหว่าง ปลูกสับหว่างของต้นมะม่วงอะนะคะ อืม ปลูกสับหว่างต้นมะม่วงอาศัยต้นมะม่วงเป็นร่มเขาไปก่อน นะคะ นี่ค่ะ นะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมฝั่งฝั่งข้างหน้านู้นน่ะก็จะเป็นคลองนะเป็นคลองเก็บน้ำเอาไว้รด พืชผลทางการเกษตรอยู่ใกล้ถนนนู้นนะคะนะคะก็จะมีทางเข้า นะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชม นี่นะคะเราก็เดินมาจากตรงนู้นแล้วเดี๋ยวเราจะเดินกลับออกไปตรงหน้าหน้าคลองนะคะ เราก็จะเดินไปนะ พื้นที่ของแม่ตุ๊กเพื่อนๆมาดูมะม่วงอันนี้สิคะอันนี้มะม่วงอะไรไม่รู้อะ แม่เอามาปลูกไว้นะคะ อืม <laughs> พันธุ์อะไรอะ นะคะ นี่แหละแม่ตุ๊กถึงอยากจะเอาเขาออกนะมะม่วงนะคะ นะคะอยากจะเอาเขาออก แล้วก็ไปปลูกสิ่งที่เราคิดว่าน่าจะทำเงินได้กว่ามะม่วงที่มันไม่สามที่มันไม่ต้องมานั่งห่อค่ะ นะคะไม่ต้องมา ยกหนักนะคะ แม่ตุ๊กอยากทำ ผลไม้แบบอื่นบ้างนะคะก็คือมะม่วงเนี่ยเราก็จะทำต่อจากแม่ นะคะ เราก็อยากมีมะม่วงแบบเราก็อยากมีผลไม้แบบอื่นบ้างนะคะ นะคะ นี่เลย เนาะ เห็นไหมคะ อันนี้คือคือสภาพสวนของเราเดี๋ยวจะพาไปดูคลอง น้ำบ่อน้ำคลองที่เราขุด ขุดด้วยแมคโครนะรถแมคโครขนาดใหญ่แล้วแล้วมันไม่เคยแห้งนะน้ำไม่เคยแห้งมันเป็นข้างล่างเป็นหินนะคะนะคะเป็นชั้นหิน จะพาไปดูนี่ค่ะพื้นพื้นที่ของแม่ตุ๊กก็จะตรงลงมาตรงนี้เลยค่ะมะม่วงก็ทั้งหมดห้าแถวเนาะ เราจะนับมาตั้งแต่ห้าแถวเนี่ยเราจะนับตั้งแต่ตลิ่งกล้วยลงไปอ่ะ ตลิ่งกล้วยลงไปตั้งแต่ตรงนี้แล้วไปถึงตรงนู้น นะคะอันนี้คือบ่อน้ำ บ่อน้ำเนี่ยมันไม่เคยแห้งนะถึงแล้งจะจัดถึงอีกสองเดือนนี้ก็ไม่แห้งค่ะน้ำก็จะออกไปสีฟ้าๆใสๆด้านล่างนะคะเป็นชั้นหินนะคะ อืมนะคะเดี๋ยวจะไปพาไปดูไปดูทางเข้า เราจะพาเพื่อนๆไปดูทางเข้านะคะ ที่แม่ตุ๊ก ซึ่งเราซื้อกับญาติของตัวเองนี่แหละค่ะ เราได้เอาไว้นะคะเอาไว้ทำ เป็นที่แปลงเดียวกัน อืมติดถนนนะคะพื้นที่ติดถนน ไปนี่ค่ะ นะคะ พื้นที่ติดถนนแล้วก็นี่ค่ะทางเข้า ทางเข้าทางเข้าร่วมกันนะคะ นะคะ ก็ครึ่งต่อครึ่งกับของฝั่งที่ตรงข้าม เนาะ ก็คือเราก็รู้จักกันนะคะ อืม พื้นที่ตรงข้ามเรารู้จักกันนะคะ เราก็จะสัญจรข้างเดียวกันอาศัย กันและกันค่ะ นะคะ นี่เลย นะคะ นี่ก็คือทางเข้า ด้านในก็เป็นบ่อน้ำบ่อปลา นี่คือสวนมะม่วงของเราค่ะ สวนมะม่วงห้าไร่นะคะ นี่ สวนมะม่วงห้าไร่ ตอนแรกว่าจะขายนะคะ แต่ตอนนี้ลองคิดดูก่อนนะคะ นะคะ นี่เห็นไหมคะ ลองคิดดูก่อนนี่ตั้งแต่สระน้ำบ่อน้ำลงไปค่ะ นะคะ ยาวไปสามร้อยสิบห้าเมตรนะคะ นะคะ ความกว้างยี่สิบแปดเมตรนะคะ นี่ค่ะ นะคะ พาเข้ามาดูมะม่วง พี่แดงทำอะไร อันนี้เขาเรียกว่าอะไร คัดเหรอ
คัด
คัดมะม่วง
ไม่ได้คัด
ไม่ได้คัด อันนี้เขาเรียกว่าแกะออกจากถุงเหรอ
ใช่แล้ว
ใช่แล้ว แสดงว่าต้องเอาไปคัดอีกทีหนึ่งใช่ไหม
ใช่แล้ว
คัดขนาด ลงซิ่ง <laughs> รถรถบรรทุกนะคะ นี่รถบรรทุกออกจากสวน ของน้อง แสดงว่าเราต้องไปคัดที่บ้านอีกเหรอหนิง
ให้ลงคันติขายลง
เอาไข่ลงไม่ได้เอาขึ้นห้างเหรอ วันนี้
ต้องงดรอบนึง
งดรอบนึง
มะม่วงมันตัง
เนาะ
มะม่วงมันเต็มสโตร์
มาขายตอนมันตังอีกอะ โอ้มันจะไม่แก่ได้ไงคุณล่ะ
สุกค่ะ
เออ สุขาถุงเลยอ่ะ กลมมากเลยนะนั่นเนาะ ลูกกลมมากเลยดูนี่โอ้
เสียดายห้างไม่เอาห้างชอบเนี่ย
โหห้างห้างเอาเราโหอร่อยมากเลยเนี่ย เสียดายมากเลยเนี่ย นี่สุขาถุงเราก็ ไม่รู้จะทำไง ก็คือ เป็นปุ๋ย ปุ๋ยอย่างเดียว งดงดส่งห้างหนึ่งรอบนะคะ อืม ก็ระบายออกไม่ทันทางห้าง นะคะ รุ่นนี้ผิวสวยอยู่นะเนาะ รุ่นนี้สวยอยู่เนาะ ลูกก็ดีด้วยอ่ะ เสียดาย ตอนลูกไม่สวยก็อยากได้กันจัง
มันระบายไม่ทันมันเอาหลายที่ด้วย
นั่นดิ เออ สวยสวย